ใจกลางถนนสายประวัติศาสตร์ของประเทศไม่วาราชดำเนินจะผ่านร้อนหนาวมากี่ยุคสมัยแต่อนุสมรัตประชาธิปไตยยังคงตั้งตระหง่านเตือนให้คนไทยรำลึกถึงการได้มาซึ่งประชาธิปไตยระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดครั้งแรกของประเทศย้อนไปเมื่อวันที่24มิถุนายน2475คณะราษฎรเข้ายึดอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก จ็ดปีหลังจากนั้นจมพลแปลกพี่บูรสงครามนายกรัฐมนตรีจึงมีดําริให้สร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขึ้นโดยถือเริกก่อสร้าง24มิถุนา2482ซึ่งเป็นวันชาติไทยใช้เวลาเกือบหนึ่งปีอนุสาวรีย์ก็แล้วเสร็จโดยมีพิธีเปิดเมื่อวันที่24มีนาคม2483สถาปัตยกรรมชิ้นนี้เป็นผลงานการออกแบบของหม่อมหลวงปุ่มมาลากุลมีศาสตราจารย์สินพีละศรีควบคุมการก่อสร้างและสิทธิเดชแสงหิรันเป็นผู้ช่วยปัน้น แต่และส่วนของอนุสาวรีย์ล้วนมีความหมายปีกทั้งสีด้านหมายถึงบุคคลสี่เหล่าในคณะราษฎรได้แก่ทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนแต่และปีกสูง24เมตรซึ่งหมายถึงวันเปลี่ยนแปลงการปกครองและฐานของปีก8ด้านมีภาพปั้นนูนสูงแสดงประวัติความเป็นมาของคณะราษฎรขณะที่อ่างน้ำซึ่งรับน้ำจากงูใหญ่หมายถึงปีมะโรงที่มีการเปลี่ยนแปลง ผ่านรัฐธรรมนูญสูง3เมตรหมายถึงเดือนที่3แห่งปีคือเดือนมิถุนายนซึ่งในตอนนั้นยังนับเดือนเมษายนเป็นเดือนเริ่มปีใหม่และหมายถึงอำนาจอธิปไตยทั้ง3ได้แก่นิติบัญญตัติบริหารและตุลาการ ปืนใหญ่ที่ปากกระบอกปืนฝังลงดินจำนวน75กระบอกหมายถึงปีพศที่มีการปฏิวัติร้อยติดกันด้วยโซ่เหล็กซึ่งหมายถึงความสามัคคีของคณะราษฎรส่วนพระขันที่ประตูทั้ง6เล่มหมายถึงหลัก6ประการของคณะราษฎรในการบริหารประเทศ แม่อนุศวรีแห่งนี้จะบ่งบอกว่าไทยเป็นประชาธิปไตยแต่ตลอด80ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองประชาธิปไตยยังไม่เต็มใบจึงมีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นหลายครั้งทั้งเหตุการณ์14ตุลา2516พฤษภาธมิ2535และล่าสุดการชุมนุมครั้งใหญ่ของนอปชเมื่อปี2553ซึ่งทุกเหตุการณ์มีผู้ต้องหลังเลือดเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตย วันนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเปลี่ยนไปเพราะมักจะมีประชาชนกลุ่มต่างๆใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแสดงออกซึ่งอุดมการทางการเมืองสถานที่แห่งนี้จึงเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างที่สำคัญอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังถูกกำหนดให้เป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของถนนทางหลวงสายประธานสามสายได้แก่ถนนพหลโยธินถนนสุขุมวิทและถนนเพชรเกษม ในทางขบนา,นาคมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่นําผู้คนไปสู่จุดหมายในทํานองเดียวกันก็เป็นเหมือนหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของประชาธิปไตยแม้วันนี้คนไทยจะยังไปไม่ถึงปลายทางแต่ก็เรียกได้ว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่นี่ถนนซ้ายประชาธิปไตยจะทอดไกลออกไปทุกครั้งดังนั้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจึงเป็นมรดกที่ทรงคุณค่าที่สุดแห่งหนึ่งของคนไทย